รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี โปรดรับชมเพื่อความสุขและความบันเทิง วันนี้จะพาน้องๆมาเล่นหลังกันนะครับ สวัสดีครับ ทักทายทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูท่าที่จะเล่น กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ เพื่อเพิ่มความหนานะฮะ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นนะครับ ก็ขอ ให้เอาน้ำหนักนะฮะที่เบาๆก่อนนะครับ เพื่อฟอร์มท่านะฮะ ถ้าท่าถูก เล่นยังไงก็ได้ฮะเล่นยังไงก็ขึ้นนะครับ สังเกตดูเลยนะครับ หลังยืดตรง อกเชิดขึ้น ออกแรงหายใจออกนะครับ ทำไปเรื่อยๆช้าๆจัดท่าจัดทรงให้ถูกต้องนะครับ สังเกตดูฮะ ทุกอย่างล็อกหมดเลย ขยับแค่แขนนะ ออกแรงโดยโฟกัสที่ปีกนะใช้ปีกดึง หลังจากนั้นน้องคิวก็อยากจะเล่นบ้างนะครับ
ล็อกตัวด้วย ล็อกตัว ตัวอย่าโยกเลย ใช่ ดึงแค่แขน เออ
น้องมีความพยายามมากนะฮะ
ใช่
แต่ว่าก็ยังติดเล่นไปนิดนึง
อีกทีนึง เอาแบบนิ่มๆนี่ไม่กระแทกอ่ะ
ยังไม่พอใจนิดนึง
เออ
โอเค พอใจยังพี่
มา
นี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าทำถูกครับแป๊บเดียวก็ขึ้นนะฮะ สังเกตเวลาเล่นแต่ละท่าต้องล็อกส่วนล่างนะครับขยับแค่ตรงที่เราโฟกัสไว้นะ
อ่า เดี๋ยวค่อยไปอัดเสียงใส่จานอันนั้นมันหลังแขนแล้ว
ดูก้นน้องคิวแอนน่าดู
ยืด ใช่ ก้มลงอีก ก้มลงอีก
แต่ทางที่ดีครับ แนะนำนะครับถ้าจะมาเล่นฟิตเนสก็อยากให้มีเทรนเนอร์มาคอยแนะนำนะ
มันยืดปีกได้ไม่สุดอะถ้าไม่ก้มอะ
เราจะได้ เล่นท่าได้ถูกต้องนะครับ
ใช่ เพราะว่าเราจะยืดปีกตรงนี้ไง
เพราะถ้าเล่นเองคือเล่นไม่ถูกท่า
เห็นหลังปลาติสต้าไหม
เล่นยังไงก็ไม่ขึ้นนะฮะไม่มีคนแนะนำ
ที่ปีกใหญ่ๆของปลา นั่นแหละ โอเค Later.
ถ้าใครสนใจที่จะเล่นจริงก็สำหรับฟิตเนส The Best ที่นี่ก็จะมีเทรนเนอร์ คอยแนะนำ คอยสอนคอยบอก ค่าใช้จ่ายก็ไม่มากครับ ไม่แพงครับ เหมาะสมกับราคานะ มาเล่นสนุกๆกันนะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ต่อไปดี โอเค
เทรนเนอร์ว่าไงครับโอเคไหมครับ
ดีครับ
ดีครับ
ไม้เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ
ฮะ ไม้อะไร
ไม้ซอฟฟี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงท่าน้องโอเคไหม
ได้โอเค
ได้แล้วครับ
มุกมักตลกก็อาจจะยังไม่คล่องนะ
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับเพิ่งเริ่มถ่ายกัน
ไม่เหนื่อยนะครับ
วันนี้ว่าจะเล่นเลิกสัก ตี 2ครับ
โอเคเยี่ยมมาก
วันนี้ตี 2ครับจะเลิก
เยี่ยมมาก
มองได้นะ
อ๋อไปเรื่อยๆวันนี้ฟิตเนสเป็นของเรา
เอาแล้วครับ ถอดเสื้อ เอาแล้วครับ เป็นไปถึงท่าถอดเสื้อแล้วครับ
ไปไหนวะเอามานี่
เอาแล้วครับ กล้ามไม่เน้นถ่ายรูปครับผม เอา ท่านี้จะได้ แขนนะครับ ได้แขนแล้วก็ หลังแขนนะครับ
แขนแล้วก็รักแขน
ที่บิดไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ ได้จริงๆก็หลังแขน กับข้อนิ้ว เป็นหลัก แล้วนี่เขาเรียกว่าทวิตไข่ครับไข่เนี่ยคือการบริหารไข่ขา
เดวิดไข่
นี่ ท่าจบครับ ยืนกาเลย นี่ เหมือนเท่
เอ้า
จริง
ว่าไงเราครบยัง
ยังเลย เหลืออีก3 เซต
3 เซต
หนัก กี่เบาไปเพิ่มน้ำหนัก พอเพิ่มเสร็จหนักไป
พอละไป cardio แล้วนะ
เดี๋ยวสิถอดจนจบคลิปเลย ยังไม่จบคลิปเลย
เกรงใจ เกรงใจยิม
ไม่เป็นไรตอนนี้มีแค่พวกเราใช่ไหม
ยิมของเราแล้วเฮ้ย
ตอนนี้มีแค่พวกเรานะ
เงียบไปนะเมื่อวานเงียบ เงียบเงียบใช่ไหมเมื่อวานเงียบกลับทุ่ม เมื่อวานเลิกประมาณจะเที่ยงคืนแล้วครับไม่มีคนเลย
โอ้เที่ยงคืนเลยเรามา2 ทุ่มประมาณเกือบ3 ทุ่มอ่ะ ไม่เห็นเลย
อันนี้ว่าพี่มาไม่เห็นผม
ใช่ไม่เห็นใครเลยเนี่ยปิด
อ๋อปิดคลิปแล้ว
หมดแล้ว ปิดยิมแล้ว
แอบเล่นอยู่ในห้องนั่นแหละมั้ง
อ๋อ เล่นในห้อง เดี๋ยว ดี
หนักไป
หนักไปเหรอเฮ้ย
เย็นเฉย ที่เบาไปอันนี้หนักไป
เนี่ยนิดหนึ่ง มันเหมือนเราต้องฝึก สะบัก แกว่งสะบักเหมือนกับว่าเราเงี้ยมาเนี้ย ได้ ผ้าเอาผ้าจะเริ่มแบบ
ประมาณนี้
แกนกลางลำตัว center ดึง เกือบทุกท่า
เหมือนยืดอกขึ้นมา
ใช่ยืดอกพกถุง
ประมาณนั้นเลยท่าเดียวกันเลย
ยืดอกพกถุง เล่นแขนเหมือนกันผมก็พยายามล็อกนะ ล็อกช่วงตัวล็อก น่าหลงเหมือนกัน ผมก็พยายามล็อก ล็อกตรงบักล็อก ล็อก เออที่เอา จัดไป เริ่มเสร็จยัง กล้ามเล็กๆนะเริ่มเสร็จยัง
มาดูทางนี้กันบ้างครับ กล้ามท้องแน่นๆบางคนนี้ อันนี้ได้กล้ามขาครับนี่กล้ามขา กำลังเล่นกล้ามขาอยู่ นี่
ทีเด็ด เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย รามใส่3 ลูกมา3 ลูก ดูนะขามาด้วย
ปิดคลิปด้วยครับปิดคลิป
ยิ้มเหรอ
ปิดคลิป บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อันนี้ YouTube หรืออะไรอ่ะ
อันนี้ยังไม่รู้จะลงอะไร
คืออะไร
ถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัด
ถ่ายไว้ก่อน
ไอ้พวก YouTube อะไรมันไลฟ์ได้
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ได้
นะ
ก็พบกันคลิปต่อไปนะครับ
ไลฟ์งี้แล้วมันไปบันทึก